หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่17 กุมภาพันธ์นั่นเองนะ ซึ่ง Identity V เดี๋ยวพูดอะไรก่อน <laughs> ซึ่ง Identity V เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตมานะทุกคนก็เป็นอัปเดตซีซั่นที่ 20 เนาะก็จะมีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็ฉันจะเปิดกาชาเกลือมายังไงก็ไปดูกันในเกมกันเลย มาทุกคนตอนนี้เราก็เจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็มาเล่นกับนางอีบายริมเช่นเคยเอ้ยเช่นเคย ไม่ใช่เช่นเคยพูดผิด <laughs> โอ้ย อะไรนะ เปิดคลิปมาไม่ถึง1 นาทีก็พูดผิดสระ โอ้ย ตานี้เจอใครบ้างเอ่ยอุ้ยนางสาวน้อยมี skin ม่วงด้วย แต่ก็สู้เราไม่ได้เพราะว่าเราเป็น skin ทอง มาทุกคนถ้าเราเริ่มแล้วเราก็ไปกดเริ่มกันเลยดีกว่า มา เปิดมาก็เจอด่านโบสถ์สีชาติเกิดกลาง map ด้วย รู้สึกว่าช่วงนี้ฉันรู้สึกว่ามันอองอองฉันอองอองแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ พูดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนคือแบบพูดเพี้ยนไปเพี้ยนมาเหน่อไปเหน่อมาเดี๋ยวก็พูดอันนึงเดี๋ยวก็พูดอันนึงอะไรก็ไม่รู้ ก็คือ <laughs> ถ้าทุกคนเห็นฉันพูดอะไรแปลกๆ หรือว่ามันขัดหูนิดๆเนี่ย ก็ sorry ด้วยนะ เพราะว่า โอ๊ยปั่นแหก มันก็เป็นแบบแค่ช่วงนี้อะเนาะอุ้ย Hunter เป็นแจ็คโอเค เข้าใจตรงกันนะทุกคน งั้นเรามาโฟกัสกันที่เกมกันต่อเลย รู้สึกว่านาง coordinator เนี่ยก็มีความปั่นเร็วอยู่นะทุกคน แต่ที่จริง ๆ แล้วเนี่ย นางเป็นตัวปั่นปกตินะ เออ เนี่ยหรือว่าเรากดแท็บทองได้บ่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ว่านาง coordinator เนี่ย เวลามีเพื่อนนั่งเก้าอี้อ่ะ เออนางก็จะปั่นช้า อันนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเป็นตัวช่วยเพื่อนนะทุกคน เวลาเพื่อนนั่งเก้าอี้เนี่ยเราก็จะต้องมีหน้าที่ที่จะไปช่วยเพื่อนนั่นเอง อ้าวหัวใจฉันเต้น แล้วเหมือนว่า Hunter จะเจอนาง E by Dream หรือนางเซียนะ แล้วนางลากเข้ามาโบสถ์ไง แบบนี้ฉันก็ต้องหนีสิ สับตีนแตกเลยจ้า มา อยู่ไหน นางจะเอาฉันไหมอ่ะ อุ้ยอุ้ยเขาไม่เอาเรา ไม่เอาแบบนี้ฉันก็ไปปั่นให้เสร็จเลย แน่ skin ฉันสวยมากนะรู้ไหมแน่ ฉันชอบ skin นี้มาก คือแบบนางมีความแบบสีดำคลับเนาะ เออ แล้วเวลาวิ่งเนี่ยกระโปรงคือพลิ้วมาก คือแบบ ความปังคือเลิศ แต่อย่างหนึ่งที่ติดใจกับ skin ของ coordinator ทุกตัวเลยก็คือ ทรงผมของนางอะ่ะ คือทรงผมของนางจะไม่เปลี่ยนทุก skin เลยใช่ไหมจะเปลี่ยนแค่สีผมใช่ไหม อย่าง skin นี้เนี่ยแกก็เป็นความแบบม้วนๆ กระจุงกระจุง เออ แล้วก็อย่างเงี้ยทุก skin เลยอะ่ะถ้าใครสังเกต skin coordinator จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย ยกเว้น skin collab ใช่ skin collab จะไม่เป็นเนาะ เพราะว่า อ้าว อีบาดีโดนตีแล้วทุกคน เราควรวิ่งไป support ไหมฉันว่าเราควรวิ่งไป support นะ เพราะว่าเครื่องก็เหลือ3เครื่องแล้วทุกคน ฉันเชื่อว่านักโทษกับ อีกคนนึงอะ สาวน้อย เออ จะปั่นได้นะ ส่วนเราเราจะไป support เนาะ เพราะว่าเรามีปืน ฉันเกรงว่าตานี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ปืนนั่นเอง เครื่องเสร็จอย่างรวดเร็วเลยทุกคน ตอนนี้ก็เหลือ2เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้าว แล้วแจ็คเดอะริปเปอร์เหมือนจะเอาปิ๊บปิ๊บมา แล้วนางไปล้มก็อยู่ตรงนั้น ไฮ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 มาแล้ววู้ฮู้ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน oh my god เราจะโดนตีแล้ว อุ้ยนางตีว่าวทุกคน อุ้ยว่าวจริง ว่าวจริงเว้ยเว้ยเอาฉันสิเอาฉันสิพับไม้ไว้ตีไม่โดน ไม่ทันเด้อ อุ้ยอุ้ยนางจะไปอุ้มเพื่อนเราทุกคน กลิ้งหนีกลิ้งหนีเลยล่ะกลิ้งวิ่งไปหามันนี่แหละ ไหนหิ้วยิง เลิศวิ่งไปถ้าอยากมีชีวิตรอด เลิศทุกคน เราใช้ปืน support เพื่อนได้คุ้มมาก รอบนี้เนี่ยเราทำตัวมีประโยชน์ละ โอเค เดี๋ยวเราว่าเราไปเปิดกล่องกันต่อเลยดีกว่า เปิดกล่องหาของเนาะหลังจากที่เราใช้ปืนไปหาปืนมีแค่กระบอกเดียว แต่ว่าถ้ามี2กระบอกก็โกงเกินไปเนาะ เข้าใจ hunter เอ้า อีบาดีล้มแล้วทุกคน จังหวะนี้เพื่อนโดนจับนั่ง phase แรก แล้วเครื่องเหลือเครื่องเดียว ใครจะไปช่วยอ่ะ สาวน้อยใช่ไหม หรือว่าฉัน หรือว่าต้องเป็นฉันแล้ววะ เอ๊ะ ยังไงดี ไม่เป็นไร มันเปิดใกล้เสร็จแล้ว งั้นฉันเปิดจนเสร็จเลยดีกว่า ฉันเชื่อว่าสาวน้อยน่าจะไปช่วยอยู่แหละ โอ๊ย ฉันได้นาฬิกาของโจเซ่บาเดนมาทุกคน เลิศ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 นาฬิกาของโจเซ่บาเดนเนี่ยก็ช่วยเราจูได้ระดับหนึ่งเลยเนาะ คือมันปังไม่ไหว แล้วยังไงนางสาวน้อยหายไปไหนละ นางสาวน้อย กรี๊ดนางมาเอาฉัน ทุกคนแบบนี้เราช่วยนางยูฮู ไม่ทัน phase แน่นอนนะ ไม่ทันจริงด้วย แล้ว hunter เข้ามาแถวนี้แล้วไง แล้ว hunter เข้ามาแถวนี้แล้วไง วิ่งบล็อก วิ่งบล็อก โอ๊ย สาวน้อย ถ่ายแล้ว ทุกคน มาเป็นกำลังใจให้พวกเราวิ่งด้วยกันรอดไปด้วยกันนะ จังหวะนี้จะบล็อกนางยังไงเนี่ย นางแจ็ควิ่งเร็วมาก แล้วก็มีหมอกด้วย เพื่อนอย่าไปทางโน้น โอ้ย gosh นั่นไงโดน โดนแล้วเราจุดเครื่องแล้ว ปัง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  คือแบบมันต้องอย่างนี้ แล้วเหมือนว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เขาจะเอาเปิดประตูชามาด้วยนะ อะไรกันคะเนี่ย ซึ่งตัวของเราเนี่ยก็เป็นตัวเปิดประตูปกติเนาะ ก็ไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วนะคะ แล้วเพื่อนเพื่อนเขาจะมากระจุกกันตรงประตูบ้านเล็กแล้วอีบายดรีมล้มแล้วจ้า สวัสดีนางไม่รอดเนาะ เพราะว่า ไม่น่ามีใครไปช่วยนางนะ ฉันคิดว่าไม่น่ามีใครไปช่วยนาง อ้าวเราวางไกลมากอ่ะ ก็คืออยู่อีกประตูหนึ่ง เอ้า ฉันลืมไปว่านางเลยเฟสแล้ว แล้วใครมันจะไปช่วยวะ ลืม นักโทษ นักโทษวิ่งมาด้านหลังแล้ว วู้ฮู้ ทุกคน ตานี้ชนะสวยๆเลย แล้วผีวาร์ปมา นี่ออกต่อหน้าเลย
ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับการเล่นตัวละคร
ปัง
นักบินกองทัพใน skin เน็ตฮอกของฉัน skin นี้เนี่ยก็เป็น skin ฟรีในร้านค้าสเปกตรัมเนาะแค่เก็บสเปกตรัมครบ 1,000 สเปกตรัมเนี่ยก็สามารถไปแลกได้แล้วนะทุกคนก็คือสวยมากๆเลย skin นี้ มีความ skin ชุดเนี่ยเขาก็จะมีความสีดำๆเนาะแล้วก็มีความวิบวับทองแดงนะมีความจีเวลคือมันสวยอะทุกคนคือสำหรับ main นักบินกองทัพเนี่ยฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะแลกมากันแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องนั้นนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ